สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วงของเล่นคนรักรถนะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงของที่รายล้อมอยู่รอบตัวผมบ้างนะครับ ถ้าคุณติดตามกันมาตั้งแต่ อี พี แรกคุณก็คงจะสังเกตนะครับว่ามันมีรถบังคับเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสายทางเรียบนะครับ สายแรง สายลุย หรือว่าสายร่อนอย่างพวกเครื่องบินนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะชวนคุณผู้ชมเนี่ยฉีกมาคุยเรื่องรถบังคับกันบ้าง กับรถคันนี้ครับ Rock Crawler หรือที่เราเรียกกันว่ารถสายไต่ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนับตั้งแต่รถบังคับวิทยุเริ่มมีให้เล่นกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถประเภทแบบทางเรียบหรือว่ารถแข่งในสนามเป็นส่วนมากครับไม่นับรวมพวกเครื่องบินบังคับนะครับซึ่งพัฒนาการของมันก็มีมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัววิทยุเองที่มีช่องสัญญาณให้ใช้หลากหลายขึ้นตัวรถก็สามารถตอบสนองคนเล่นได้ดีขึ้นเริ่มแข่งรวมกันได้หลายคนนะครับไม่ได้มีปัญหาจุกจิกน่ารำคาญเหมือนเมื่อก่อนนะครับที่รีโมทเราบางทีไปบังคับรถเพื่อนเหมือนรุ่นรถกระป๋องที่เคยนิยมกันมากสมัยหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่าเรื่องเก่าให้ฟังนิดนึงเชื่อไหมครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยแหล่งขายของเล่นที่เก่าแก่อย่างสะพานเหล็กซึ่งทุกวันนี้ได้เปลี่ยนเป็นคลองสวยสง่างามใจกลางมหานครแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทุกร้านมีรถกระป๋องหรือส่วนประกอบที่ทำให้รถแรงขึ้นขายทุกร้านครับคนแน่นมากจนเมื่อความนิยมเริ่มซาลงทุกอย่างก็เปลี่ยนไป และถ้าคุณผู้ชมเป็นนักสะสมรถบังคับประเภททางเรียบสายแรงที่จะต้องนัดรวมกลุ่มกันเยอะๆเพื่อเอามาแข่งขันกันเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทรมานจิตใจที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้เรารวมกลุ่มกันเยอะๆไม่ได้ผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนมาเล่นสายลุยบ้างครับกับนี่เลยครับ Rock Crawler ที่ใช้ที่ไม่มากครับแถมยังได้ทักษะการวางล้อการคำนวณซึ่งรถแบบนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากในต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยประมาณหนึ่งเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเรามาเริ่มกันที่รถจริงกันก่อนครับการแข่งขันรถประเภท Rock Crawler เนี่ยจะเป็นการใช้ความสามารถของนักขับในการพารถปีนป่ายไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ซึ่งดูแล้วรถธรรมดาหรือว่า โฟร์ wheel เนี่ยยังไงก็ไปไม่ได้แน่นอนครับเพราะต้องเป็นรถขับสี่ล้อที่มีการดัดแปลงแบบสุดโต่ง เพื่อเอาชนะอุปสรรคในการไต่หน้าผาบนภูมิประเทศที่สมบุกสมบันนะครับส่วนสถานที่ที่นิยมกันมากก็คือพวกโขดหินเชิงเขากองหินหรือว่าแบบเส้นทางขึ้นเขาที่มันลำบากที่มันดูแล้วเป็นไปได้ยากนะครับเขาจะชอบไปแข่งกันที่นั่น หัวใจหลักของการขับรถแบบนี้นะครับคือความช้าครับการขับขี่ต้องระมัดระวังแล้วก็แม่นยำและต้องใช้แรงบิดแบบมหาศาลนะครับเพื่อไต่บนภูมิประเทศที่ยากลำบากซึ่งแรงบิดนี้จะได้มาจากการลดเกียร์ขนาดใหญ่ การจะเป็น Rock Crawler ได้เนี่ยรถต้องประกอบไปด้วยยางขนาดมหึมาครับแรงดันต่ำมีดอกตะปุ่มตะป่ำโดยการปีนเนี่ยรถจะใช้เกียร์ต่ำเพื่อให้แรงบิดสูงสุดในความเร็วต่ำครับจะมีการติดตั้งชุดยกแชสซีแล้วก็เพิ่มการโค้งงอของช่วงล่างทำให้ยางสัมผัสกับพื้นมากที่สุด ขณะเดียวกันก็ต้องรักษารถให้ต่ำที่สุดครับ เพราะถ้ารถยิ่งสูง แรงโน้มถ่วงเอาเรื่องแน่นอนครับ รถมีสิทธิ์กลิ้งได้ฮะ ดังนั้นนะครับ การเคลื่อนไหวของรถก็จะคล้ายๆกับการคลานของแมงมุมครับ ขึ้นลงเหนือโขดหิน ผสมกับเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าขนาด สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้า วี แปด จับคู่กับเกียร์ Power สอง Speed ช่วยให้ระบบขับเคลื่อนไม่เก้งก้างครับ ในขณะที่เพลาเลี้ยวของรถในส่วนหน้าและส่วนท้าย สามารถบังคับให้อยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันได้เพื่อไม่ให้รถไหล และที่สำคัญรถเหล่านี้มีเบรกหน้าหลังแยกกัน แบบที่เรียกว่ากดหน้าหยุดหลังไม่หยุดก็ได้ครับ หรือว่าสลับกันกดหลังหยุดหน้าไม่หยุดก็ได้ และโดยมากจะมีชุดแกนเลี้ยวที่แยกหน้าหลังได้ เพื่อให้มุมของการไต่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูรถบังคับแบบนี้กันบ้างครับ แน่นอนครับว่ารถบังคับเนี่ยมันจะต้องทำให้ได้เหมือนของจริงมากที่สุด เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นรถจริง รถบังคับต้องมีและสามารถทำได้ครับ แต่ต่างกันที่ความอันตรายเท่านั้นเองนะครับ เพราะรถบังคับ คนขับเองไม่ต้องอยู่ในรถที่กำลังไต่ แค่มายืนดูคอยลุ้นอยู่ข้างๆรถ ก็สามารถดูมุมต่างๆ ได้อย่างชัดเจนครับ จากวิดีโอที่ผมเอามาให้ดูนะครับ จะเห็นว่าเรื่องแรกเนี่ยรถมันน่าอัศจรรย์ใจมากครับ เพราะเบรกหน้าก็ได้ เบรกหลังก็ได้ เลี้ยวแยกกันยังได้เลยครับ มันดูทั้งสวยแล้วก็ตื่นตาครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปที่โขดหินจริงนะครับ ก็สามารถสร้างสนามง่ายๆในห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือถ้าจะเอาจริงหน่อยนะครับ ก็ไป set up สนามนอกบ้านได้เองเลยครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ skill การประดิษฐ์และก็ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนด้วย สำหรับรถที่ใช้นะครับ โดยทั่วไปจะเป็นขนาด หนึ่งต่อสิบ เนื่องจากมีข้อต่อหลายส่วนที่ขับเคลื่อนนะครับ บวกกับช่วงรถยาวได้สัดส่วนที่จะไต่ขึ้นได้โดยที่ใต้ท้องไม่ติดนะครับ และบางรุ่นยังสามารถทำมุมไต่ได้เกือบ เก้าสิบ องศาเลยทีเดียว โดยทั่วไปแล้วตัวมอเตอร์ของรถจะเป็นแบบไม่มีแปรงถ่าน เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถกระโจนเกาะในความเร็วสูงสุดได้ในเวลาสั้นๆ แถมยังมี drift lock ที่ทำให้ล้อไม่หมุนฟรีด้วยนะครับ การคิดคะแนนจะแตกต่างจากการแข่งรถ อาร์ ซี ทางเรียบแบบดั้งเดิมนะครับ ที่จะต้องมาวัดกันว่าใครเร็วกว่าใคร เพราะ Rock Crawler เนี่ยเป็นการแข่งที่ตัดสิน และมีการเพิ่มคะแนนลดคะแนน หรือว่าเพิ่มบทลงโทษแบบเดียวกับกอล์ฟ โดยผู้ที่เสียคะแนนต่ำสุดนะครับจะชนะในแต่ละหมุด หากผ่านสำเร็จนะครับรถจะได้ลบหนึ่งคะแนน โดยมีคะแนนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ต่อหนึ่งการแข่งขันครับ โดยมากแล้วการเสียคะแนนหรือบวกคะแนนมักเกิดขึ้นเมื่อรถต้องถอยหลัง และอีกอย่างนะครับที่ทำให้เสียคะแนนได้ก็คือการที่รถพลิกคว่ำแล้วก็ชนขอบ โดยมากแล้วในการแข่งขันทุกสนามจะมีระยะเวลากำหนดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าคุณยังวิ่งไม่จบรอบแล้วเวลาหมดก่อนก็จะถือว่าแพ้เหมือนกันครับ ฟังดูแล้วนอกจากจะต้องใช้ทักษะในการบังคับแล้วเนี่ยเราต้องคิดคำนวณในหัวด้วยนะครับในเรื่องของการจัดวางล้อการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไม่ใช่อะไรที่เล่นง่ายเลยนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่ามันเหมาะกับช่วงกักตัวแบบนี้ครับเพราะมันเล่นคนเดียวได้ คุณสามารถเอาไปลุยป่าลุยโคลนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ create สนามของตัวเองมาเล่นได้เลย อันนี้แนะนำครับลองดู และคุณผู้ชมถ้าชมมาถึงตอนนี้แล้วชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ช่วงของเล่นคนรักรถ ทุกวันอาทิตย์ตอนหนึ่งทุ่มตรงทาง Facebook แล้วก็ YouTube Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ